ก็สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่แสนสดใสนะครับ วันนี้หมวดก่อสร้างทางดิ่งก็มีภารกิจเคลื่อนย้ายท่อยักษ์ไปที่หน้างานคอนเวิร์ตสนามบินนานาชาติจูบ้าเฟสที่สอง ก็มาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นท่อยักษ์ด้านหลังผมไหมครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ท่อนด้วยกัน จะมีท่อน สี่ เมตร สี่ ท่อน แล้วก็ท่อน ห้า เมตร หนึ่ง ท่อน ก็จะใช้ปั้นจันคันนี้นะครับ ยกใส่หัวลากแล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่หน้างานทีละท่อนนะครับก็มาดูไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้ผมจะสามารถยกท่อทั้งห้าท่อนนี้ไปที่หน้างานเสร็จหรือไม่ เปิดมาก็จะลองยกท่อท่อน สี่ เมตรก่อนนะครับ เพื่อลองดูทิศทางก่อนว่าจะเป็นยังไงติดขัดปัญหาอะไรไหม ก็ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรครับ ก็ ยกวางสบายๆเลยครับ ท่อท่อนที่หนึ่งถูกจัดส่งถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มายกท่อท่อนที่สองต่อกันเลยนะครับ ก็จะเป็นท่อที่มีขนาดความยาว ห้า เมตรนะครับ ก็เป็นท่อที่มีความยาวมากที่สุดกว่าท่อท่อนอื่นๆ แล้วก็มีน้ำหนักมากที่สุด ก็ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรครับ ยกขึ้นได้ปกติเลย ตอนนี้ก็ผูกมัดรัดตึงเรียบร้อย ท่อท่อนที่สองพร้อมเสิร์ฟหน้างานครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะครับ หน้างานก็จะอยู่ไม่ไกลจากที่พักนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตร โดย คนที่ขับรถหัวลากวันนี้ก็คือจ่าก๊อตนะครับ ผมขับปั้นจันแล้วก็จ่าจ่อย ให้ขับรถโกยตักครับ ก็คือตอนอยู่ที่พักเราก็จะใช้รถปั้นจันยกขึ้นหัวลากนะครับ แต่พอมาถึงหน้างานเราก็จะใช้รถโกยตักที่อยู่หน้างานอยู่แล้วยกลงนะครับ เพราะว่าท่อไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่เกินความสามารถของคุณปู่รุ่นห้านะครับยกได้สบายอยู่แล้ว ถ้าจะเอารถปั้นจันตามออกมากว่าจะตั้งรถเสร็จก็จะใช้เวลานานมากนะครับ ในระหว่างที่อยู่หน้างานก็เหลือไปเจอคุณวรนุชนะครับ ตุยแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าที่สุดานใต้ก็มีเหมือนกัน น่าจะโดนรถขุดของพี่บังแน่นอนครับ เพราะว่าพี่บังขุดอยู่บริเวณนี้พอดี แล้วพี่บังแกก็ไม่ขุดกลบด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอารถโกยตักมากลบ ตอนนี้ก็นำท่อนที่สองลงจากรถเรียบร้อยครับ หลังจากลงท่อท่อนที่สองเสร็จก็มีจ็อบเสริมนะครับ ก็คือต้องนำรถโกยตักแขนกลางคันนี้เข้าไปซ่อมตามวงรอบในแคมป์ไทยนะครับ ซึ่งก็จะลากเข้าไปด้วยเลยครับ ก่อนรับประทานอาหารเที่ยง ก็จะทำการขับขึ้นโดยจากก๊อตนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะขับ แต่จากก๊อตบอกเอ้ยขอคอนเทนต์นิดนึง จัดให้พี่หน่อยได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ นอกจากขึ้นมาถ่ายคอนเทนต์ให้แล้วยังต้องบอกลายรถด้วยนะครับ เพราะว่ารถโกยตักแขนกลางแท็กจะมีความกว้างกว่าตัวรถหัวลากนะครับ ซึ่งบางทีก็อันตรายเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ทำการขับขึ้นเรียบร้อย ก็จะผูกมัดรัดตึงแล้วก็จะเดินทางกลับที่พักกันนะครับ
เออ พี่เขาก็ตึงโซ่ไปเถอะ น้องรักก็ยืนให้กำลังใจอย่างเดียว รอขับอย่างเดียว ดูดูดูพี่เขาทำอะไรเนี่ย เนี่ยดูดูพี่เขาทำอะไรเพื่อพี่เขาทำอะไร
ผูกมัดรัดตึง
เออ โอ้สุดยอดเลยจ่าจอย อยู่ไหม เออ
มันบอกอยู่ว่า
มาถึงที่พักก็เอารถลงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พักรับประทานอาหารมาต่อตอนบ่ายกันครับ เรามาต่อตอนบ่ายกันเลยนะครับ สรุปเมื่อเช้าเรายกได้สองท่อนนะครับ บ่ายนี้ก็จะเป็นการยกท่อนที่สามท่อที่มีความยาวขนาดสี่เมตรครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเรายกแต่ละท่อนเนี่ยเราจะเกี่ยวเบลไม่เหมือนเดิมสักท่อนเลยนะครับ ก็คือเราทำงานด้วยกันหลายคนนะครับ ก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป เราก็จะลองหลายๆวิธีครับ ก็จะหาวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดเวลาที่สุดครับ แต่ว่าทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยนะครับ ถ้าผมเห็นว่าไม่ปลอดภัยให้ผมยกผมไม่ยกนะครับ ถ้าใครจะยกก็ขึ้นมาขับเองได้เลย แล้วอีกอย่างรถปั้นจั่นก็มีคันเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ในภารกิจถ้ามีความผิดพลาดหรือว่ารถเกิดพังขึ้นมา ก็จะทำให้บางภารกิจเราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ save คน save รถปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับ ท่อท่อนที่สามถูกจัดส่งถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับที่พักนะครับ เพื่อจะไปนำท่อนที่สี่ออกมาหน้างานอีก ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ พี่ลาวันด้าแกก็วิ่งออกกำลังกายกันแล้ว ก็ไม่รอช้าครับ มาถึงก็ทำการเกี่ยว belt แล้วก็ทำการยกกันเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าวิธีการเกี่ยว belt ก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว ก็ belt สองเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่สามารถรับน้ำหนักได้ห้าตันนะครับ สองเส้นก็สิบตัน ซึ่งยกน้ำหนักได้สบายอยู่แล้ว แต่ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ท่อนที่สี่ก็ทำการผูกมัดรัดตึงด้วยโซ่สี่เส้น แล้วก็ไม้หมอนหนุนด้านข้างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ เที่ยวที่สี่นี้ผมก็เป็นคนขับมาเองนะครับ หัวลากก็ไม่ได้ขับนาน นานๆจับทีก็มึนๆงงๆเหมือนกันนะครับ ผมชอบคำพูดคำหนึ่งมากเลยนะครับ มีดยิ่งลับก็ยิ่งคม คนก็เหมือนกัน ยิ่งฝึกฝนก็ยิ่งทำให้เก่งขึ้น ภารกิจการเคลื่อนย้ายท่อยักษ์วันนี้น่าจะได้เพียงสี่ท่อนนะครับ ก็ค่อนข้างเย็นแล้ว เหลืออีกหนึ่งท่อนก็ต้องเคลื่อนย้ายวันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ทหารไทยไกลบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ